วันนี้นะคะก็ เดือนพฤศจิกาค่ะ อากาศเย็นๆที่ยุโรปก็จะปลูกกระเทียมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยกระเทียมอาจจะต้องปลูกตอนเดือนตุลานะ แต่ว่า อีฟ ช้าไปนิดนึงค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรเนาะ ก็มันน่าจะลงหัวทันอยู่ วันนี้จะใช้กระเทียมสีแดงนะคะ ก็คือเป็นคนที่ชอบกินกระเทียมพันธุ์สีนี้อยู่แล้วค่ะ มีความหอมมากกว่ากระเทียมจีนนะ อีฟก็ปลูกไปเยอะเหมือนกันนะ มีอีกฝั่งหนึ่งของสวน ทางด้านนู้นนะคะ ก็คือปลูกไปแล้ว แล้วก็จะปลูกตรงนี้เพิ่มด้วยค่ะ ทำร่องแบบว่า เล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็เอาหัวกระเทียมเสียบลงไปเลย คือจะไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากนะคะ ก็ ทำมันง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ นี่ ก็เอาลงไปเลยจ้ะ มันไม่ได้ถี่นะทุกคน มันประมาณ10เซนค่ะ ก็คือว่า ระยะโอเคอยู่ ใส่ลงไปในร่องแบบนี้เลย ง่ายดีค่ะ มันจะมืดเร็วนิดนึงนะคะ หน้าฤดูหนาวค่ะ เพราะว่ามัน น่าจะกลางวันสั้นกว่ากลางคืนยาวนะคะ ปลูกง่ายๆกันอย่างนี้เลย ไม่ต้องพิธีเยอะนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยมา กลบทีหลังค่ะ เนี่ยหัวใหญ่มากเลย กระเทียมพันธุ์นี้คือ ทั้งหอมแล้วก็ใหญ่นะคะ มันจะเป็นแบบ กลีบสีแดงแบบนี้ ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์อะไรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าราคามันจะแพงกว่ากระเทียมจีนสีขาวๆค่ะ หลายคนก็ชอบนะ ฝรั่งก็ชอบค่ะ สำหรับคนที่ชอบกินกระเทียมอ่ะ จะชอบกินพันธุ์นี้มากกว่านะ ตอนนี้ก็คือ บ่าย 3นะทุกคน แต่ว่า มันมืดไว แล้วก็แดดคล้อยมากนะคะ ไม่มีใครอยู่ในสวนเลย อีฟอยู่คนเดียว ปลูกไปม่วนไปค่ะ ม่วนๆจอยๆค่ะ คนชอบมันจะสนุกนะคะทุกคน อาจจะมีซีดน้ำมูกบ้างนะคะ เพราะว่าอากาศเย็นค่ะ น้ำมูกย้อยแล้วทุกคน ก็ไม่ต้องกบแน่นมากเนาะ แต่ว่าก็ นิดนึงแหละ ตอนนี้คือต้นเดือนกุมภานะคะ กระเทียมก็เริ่มแทงออกมาแล้วทุกคน แต่ว่ามันเพิ่งจะฝนซาไปนะ ปลายใบมันก็จะเนี่ยค่ะ เหลืองๆแบบนี้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดเขาได้แดดอีกสักประมาณอาทิตย์หนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะสวยมากเลยนะคะ ตรงนี้ก็คือที่ลงเดือนพฤศจิกานะคะ จะลงช้ากว่าตรงนู้นสักเดือนหนึ่งค่ะ เพราะว่ามันจะได้โตไล่ๆกันนะคะ นี่ค่ะ บางอันยังไม่งอกก็มีนะคะ นี่ เห็นไหม แต่ส่วนใหญ่ก็จะงอกนะทุกคน ปลูกกระเทียมที่เมืองหนาวนะคะ มันก็จะต้องลงข้ามปีแบบนี้เลยค่ะ นี่นะคะทุกคนพามาดูผลงานค่ะ ก็คือกระเทียมที่ปลูกไว้ตั้งแต่ช่วง เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ปีนี้มันก็ประมาณมีนานะคะ ตอนนี้ กำลัง ค่อยๆเหมือน ปรับตัวนะคะ ใบมันก็ยังเหลืองอยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ฝนตกแบบหนักมากนะคะ นี่ ใครที่อยู่เมืองหนาวเนาะ ก็ช่วงปลูกก็จะอยู่ที่ประมาณตุลาพฤศจิกานะคะ สวัสดีค่ะ มาดูกันต่อเนาะ อันนี้คือช่วงเดือนเมษานะคะ นี่กระเทียมก็สวยงามแบบนี้เลยทุกคนนี่ นี่ค่ะ ต้นก็ค่อนข้างจะใหญ่นะคะ สวยเลยค่ะ มันจะมีอีกฝั่งนู้นนะคะ เดี๋ยวพาไปดูเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะคะทุกคน แดดยังออกอยู่เลยค่ะ มันก็จะคล้อยๆนิดนึงนะคะ ช่วงซัมเมอร์เนี่ย ถ้าเป็นเมษาพฤษภาเนี่ย มันจะมีแดดถึงประมาณ2ทุ่มค่ะ 2 ถึง 3ทุ่มนะ แต่ว่า มิถุนากรกฎาเนี่ย แดดจะย้ายไปที่ประมาณ3 ถึง 4ทุ่มเลยค่ะ อันนี้ก็คือกระเทียมเหมือนกันจ้า จะเห็นว่าหญ้าค่อนข้างจะเยอะนะคะ ปีหน้าก็คงจะไม่ปลูกกระเทียมตรงนี้แล้วนะ อาจจะหาพวก หน่อไม้ฝรั่งอย่างเงี้ยค่ะ เอามาลงสู้กับหญ้าสักหน่อยนะคะ ตรงนี้ลำต้นมันอาจจะไม่โตมากนะคะ เพราะว่าหญ้ามันเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่ ถอดใบกระเทียมนะทุกคน ลำต้นมันจะได้แบบว่าสวยๆ แล้วก็แตกหัวงามๆนะคะ นี่จ้า เคยทำตอนที่อยู่ที่ไทยนะคะ ก็คือช่วยลอกเขาออกนิดนึงนะคะ มันจะได้งามๆเนาะ นี่ จะได้ออกดอกไวๆค่ะ พอเขาออกดอกแล้วเราก็จะต้อง ตัดดอกนะคะ เขาจะได้ลงหัวจ้ะ ที่เมืองหนาวเนี่ยก็คือต้องปลูกข้ามปีนะคะ ปลูกช่วงตุลาพฤศจิกานะคะ พอผ่านหน้าหนาว หิมะ ความเย็นละลายไปนะคะ มันก็จะเริ่มแทงออกมานะคะ จริงๆแล้วมันแทงตั้งแต่ช่วง มกรากุมภาแล้วนะคะ ตอนนี้ก็เมษาแล้วค่ะ หลายคนอาจจะไปพักผ่อนวันหยุดที่อื่น เที่ยวนะคะ เที่ยวกินดื่มอะไรอย่างงี้เนาะ แต่ว่าส่วนตัวแอดมินอะชอบ พักผ่อนแบบนี้มากกว่าค่ะ มาทำสวนนะคะ ตรงนู้นก็นะคะ มีเตาปิ้งปลาดุกอยู่นะคะ โห อันนี้สามหัว งามเชียว ตรงนี้ก็ลอกเหมือนกันค่ะ ใบเหลืองๆนะคะ บางคนเขาก็ลอกเอาใบข้างล่างไปดองนะคะ แต่ว่า แอดมินมีความรู้สึกว่าไม่ชอบนะคะ ถ้าเป็นหัวกระเทียมดองอย่างเงี้ยก็คือเอาไปกินกับ อาหารอย่างอื่นนะได้ค่ะ เอาไปปรุงอาหารอย่างอื่นอย่างเงี้ยค่ะ ได้อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าดองแล้วให้นั่งกินใบกระเทียมดองอย่างเงี้ย ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ค่ะ <laughs> อันนี้แล้วแต่ความชอบเนาะ เป็นการช่วยเขาขยายหัวอีก วิธีหนึ่งนะคะทุกคน แดดคล้อยๆ อากาศเย็นๆ แบบว่ามันมีลมพัด โปร่งๆนะคะ ไม่ได้หนาวนะทุกคน คือ มันโอเคมากเลยอะ เป็นการพักผ่อนที่ดีมาก อันนี้ก็คือกระเทียมช่วงเดือนพฤษภานะจ๊ะ มันโตแล้วมันก็ต้นตรงสวยมากจ้าทุกคน งามเนาะ นี่มันจะอยู่ตรงในร่มนะคะ มาดูตรงนี้บ้างจ้า นี่ค่ะ คิดว่าไม่นานน่าจะลงหัวแล้วเนาะ เพราะว่ามันต้นมันโตมากแล้วก็เริ่มมีใบเหลืองนิดหน่อยนะคะ แต่ว่ายังไม่เห็นดอกเลย แต่ถ้าเห็นดอกเนี่ย เห็นเขาบอกว่าให้เด็ดดอกออกเนาะ แล้วมันก็จะลงหัว ปีนี้ปลูกกระเทียมเยอะมากจ้ะทุกคน กะว่าจะไม่ได้กินคนเดียวนะคะ ปลูกเผื่อคนอื่นด้วยจ้า ราคาค่อนข้างแพงอยู่จ้ะ